ยังมีลมหายใจนั้น ร่างกายนี้ยังคงสามารถได้ยิน ยังคงสามารถเห็นคือเห็นผ่านตา ยังคงสามารถได้กลิ่น ยังคงสามารถนะรับรู้รสชาติ ยังคงสามารถรับรู้สัมผัสทางกายได้ ยังคงสามารถนึกคิดปรุงแต่งภายในใจนะมีความจำมีความรู้สึกภายในใจได้ แต่เมื่อร่างกายนี้หมดลมหายใจลง สภาพที่ชื่อว่าการเห็นการได้ยินนะการได้กลิ่น การรู้รสชาติ หรือการนึกคิดปรุงแต่งภายในใจ ย่อมหายไป เหลือเพียงแค่ซากของร่างกายเรียกว่าซากศพนะ ซากศพของร่างกายเนี่ยจะยังคงนอนทับอยู่บนแผ่นดิน รอระยะเวลานะให้ร่างกายเนี่ยย่อยสลายไปตามกาลเวลาตามธรรมชาตินะเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาที่ร่างกายเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้นะวันหนึ่งผ่านไป2วันผ่านไปอาการที่จะเจอก็คืออาการเขียวคล้ำบวมพองขึ้นอืดนะเมื่อระยะเวลาผ่านไปย่อมมีอาการของการปริแตกนะส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยที่มันเป็นเนื้ออ่อนย่อมเปื่อยปริแตกออกมานะนานวันเข้านานวันเข้าช่องทางนะต่างๆที่ชื่อว่าทวารทั้งหมดในร่างกายไม่ว่าจะเป็นช่องจมูกช่องปากช่องหูตานะย่อมแสดงอาการนะของสิ่งที่เรียกว่าของเหลวเนี่ยไหลเยิ้มออกมาจากปากมั่งจมูกมั่งหูมั่งนะเพราะมันดันออกมาระยะเวลาผ่านไปย่อมเปื่อยนะเน่าส่วนที่จะเปื่อยเน่าก่อนคือใบหน้าเนี่ยเพราะมันเป็นส่วนอ่อนนะคือเนื้ออ่อนมีใบหน้าหรือส่วนที่จะเน่าก่อนย่อยสลายก่อนอย่างเช่นในท้องเพราะมีจุลินทรีย์ส่วนที่เน่าก่อนอย่างเช่นนะส่วนที่อยู่ข้างล่างถ้าหากเรานอนเนี่ยนอนหงายอยู่ทับแผ่นดินส่วนที่เป็นหลังที่ทับพื้นแผ่นดินอยู่เนี่ยจะเป็นส่วนที่ย่อยก่อนเนี่ยสลายก่อนอย่างเงี้ยถ้าหากเรานอนคว่ำอยู่ส่วนข้างล่างเนี่ยคือส่วนของหน้าท้องส่วนของใบหน้าที่คว่ำหน้าอยู่กับแผ่นดินจะเป็นส่วนของส่วนที่ย่อยสลายไปก่อนการย่อยสลายเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลา3เดือนนะภายใน3เดือนเนี่ยนะร่างกายของเราจะเปื่อยย่อยสลายนะเหลือแต่โครงกระดูกเพราะว่าโครงกระดูกเนี่ยเป็นส่วนที่ย่อยสลายได้ยากนะเป็นส่วนของความแข็งแข็งที่มันแข็งแล้วก็ย่อยยากที่สุดนะในระยะเวลาหลังจากนี้นะกระดูกก็จะใช้ระยะเวลาอีกนะ100ปีแต่ละปีที่ผ่านไปย่อมผ่านฝนผ่านหนาวนะผ่านแดด นะผ่านลมผ่านร้อน นะ กระจัดกระจายออกตามที่ต่างๆ เดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็ชื้นเดี๋ยวก็ร้อนอย่างเงี้ย เดี๋ยวลมก็พัดแห้งเดี๋ยวฝนก็เปียกชื้นอย่างเงี้ยนะ กระบวนการที่มันชื้นบ้างแห้งบ้างนี่แหละทำให้เกิดการผุกร่อน นะ เหมือนกับไม้เนี่ยที่มันเจอฝนมั่งเจอแดดมั่งแต่ละปีเนี่ย มันย่อมผุย่อมกร่อนนะธรรมดา นะ บวกกับสิ่งต่างๆที่ชื่อว่าสภาพอากาศเนี่ยที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไป นะย่อมทำให้กระดูกเนี่ย ผุกร่อนไปเรื่อยๆ จากชิ้นใหญ่ๆนะจากชิ้นใหญ่ๆ นะก็กลายเป็นแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยขึ้นเรื่อยๆ ระยะเวลา1ปีผ่านไปก็แตกลงไปเรื่อยๆนะ ผ่านไปก็แตกลงไปเรื่อยๆนะ2ปี3ปี4ปี5ปีก็แตกลงไปเรื่อยๆ จากที่เคยมองเห็นเป็นกระดูกแขนกระดูกขาเนี่ย กระดูกนิ้วนะกระดูกกะโหลก นะเมื่อระยะเวลามันผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆเราจะมองไม่ออกเลยว่ามันเป็นกระดูกแขนกระดูกขากระดูกกะโหลก เพราะมันเหลือแค่เศษซากส่วน นะชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มันผ่านไป ระยะเวลาใช้ระยะเวลาประมาณ100ปีนะ มันถึงจะย่อยสลายหมดลงไป เราจะมองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เรียกว่าดินน้ำไฟลม นะ อันเป็นร่างกายที่นั่งอยู่ตอนนี้แหละ นี่คือร่างกายของมนุษย์เรา ที่เราเคยเข้าใจผิดว่ามันเป็นตัวเรา ความกำหนดพิจารณากายให้เห็นว่าเป็นแต่เพียงธาตุสี่คือดินน้ำไฟลมเนี่ยประชุมกันอยู่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราเนี่ยอย่างนี้ จะสามารถสอนจิตดวงนี้เนี่ยที่ไม่เคยรู้เลยว่า มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา นะสอนจิตดวงนี้ให้เห็นว่าเป็นเพียงแค่ดินน้ำไฟลม เมื่อจิตดวงนี้เห็นว่าเป็นเพียงแค่ดินน้ำไฟลม นะเห็นนานเข้านานเข้านานเข้า จิตที่เห็นว่าเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมเนี่ย ย่อมสามารถใคร่ครวญคำนวณ นะนึกเปรียบเทียบว่าสิ่งที่ยืนเนี่ยสิ่งที่เดินเนี่ยสิ่งที่นั่งเนี่ยสิ่งที่นอนอยู่เนี่ย ก็เป็นเพียงแค่ดินน้ำไฟลมที่ยืนเดินนั่งนอน สิ่งที่กำลังนั่งอยู่ตอนนี้สิ่งที่กำลังทำงาน นะสิ่งที่วิ่งออกกำลังกาย สิ่งที่ไปเจอผู้คนหลากหลาย นะก็เป็นเพียงแค่ดินน้ำไฟลมที่ดำเนินอยู่ นะที่ยังมีลมหายใจอยู่ สิ่งที่สวมเสื้อผ้าสวยๆนะ สิ่งที่ขับรถหรูๆสิ่งที่นอนบ้านนะ นอนบ้านหลังโตๆเตียงนอนใหญ่ๆนิ่มๆอยู่เนี่ย ก็เป็นเพียงแค่ดินน้ำไฟลม พอจิตดวงนี้มันเริ่มนะผนวกความรู้ความเข้าใจเหล่านี้เข้าไปในจิตในใจ ผ่านการเห็นว่าเป็นเพียงแค่ดินน้ำไฟลม มันจะเริ่มเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็น กับสิ่งที่ดินน้ำไฟลมเนี่ยเป็นอยู่ กับสิ่งที่ดินน้ำไฟลมเนี่ยยืนเดินนั่งนอน กับสิ่งที่ดินน้ำไฟลมเนี่ยจะต้องไปโดนด่ามั่งนะเดี๋ยวไปด่าคนอื่นมั่งอย่างนี้นะ หรือว่าไปรับคำนินทาของคนอื่นมั่ง หรือว่าไปนินทาคนอื่นมั่งอย่างเงี้ย มันจะเริ่มเบื่อหน่ายกับสิ่งเหล่านี้ และจะเริ่มวางใจไว้ว่าสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราเป็นผู้ถูกด่า ไม่ใช่เราเป็นผู้ถูกนินทา เขาว่าก็ว่าได้เฉพาะร่างกายเป็นดินน้ำไฟลมนี่แหละ เขาจะว่าเป็นคนแก่ก็ดินน้ำไฟลมนี่แหละถูกว่า เขาจะว่าเป็นคนป่วยก็ว่าดินน้ำไฟลมนี่แหละที่ป่วย เขาจะว่าเขาจะนินทาว่าโอ้นี่แหละนะ เป็นคนขอทานเขาก็ว่าดินน้ำไฟลมนี่แหละที่ไปนั่งขอทานนะ เขาจะนินทาว่าโอ้ยคนนี้เนี่ยไปทำไม่ดีไม่ร้าย หรือจะนินทาว่าโอ้คนนี้ทำไมทำตัวนู้นทำตัวแบบนี้ เขาก็ว่าได้แค่ดินน้ำไฟลม พูดง่ายๆ เขาจะว่าได้โอ้ว่าเรามีผมยาวมีผมสั้นเงี้ย สวยจังเลยตัดผมสั้น สวยจังเลยตัดผมยาว เขาก็ว่าได้แค่ดินน้ำไฟลมที่มันตัดผมสั้นผมยาว จิตมันจะเริ่มผนวกสิ่งเหล่านี้ นะเอาเข้าไปหาจิตเนี่ย ตัวจิตเองพอมันมีความรู้ความเข้าใจ นะ กับสิ่งที่เป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม กับสิ่งที่แสดงออกนะจากดินจากน้ำจากไฟจากลมมันจะเริ่มเบื่อหน่าย นะ มันจะเริ่มคลายความยินดีหรือมันจะเริ่มปล่อยวาง นะ ไม่ถือเอาสาระสำคัญของชีวิต นะ โดยการถือว่าอ๋อความสวยเป็นสาระของชีวิต เนี่ย หรือว่าความหล่อเป็นสาระของชีวิตอย่างเงี้ยไม่ถือเอาว่าผมขาวเนี่ย ไม่ดีไม่ถือเอาว่าผมดำเนี่ยดีกว่าอะไรประมาณนี้ มันจะไม่ถือเอาสาระสำคัญชีวิตนะจากสิ่งที่แสดงออกมาจากร่างกาย แต่มันจะถือว่าสิ่งเหล่านี้นะ คือสิ่งที่เรียกว่าความจริงของชีวิตอันเป็นร่างกาย เพราะร่างกายเนี่ยให้สิ่งเหล่านี้มานะ ให้ผมดำให้ผมขาว ให้เนื้อหนังตึงๆให้เนื้อหนังหย่อนยาน นะให้ฟันแข็งแรงกับให้ฟันไม่แข็งแรงเนี่ยนะ ให้ตาที่แจ่มชัดแจ่มใส ให้ตาที่ฝ้าฟาง ให้หูหนวก นะ ให้หูที่แจ่มชัด นะฟังชัดเจนอย่างนี้นะ ก็มีแต่ดินน้ำไฟลมเท่านั้นที่มันให้ นะ ในขณะเดียวกันพอจิตมันเข้าใจสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริง จิตมันจะน้อมเอาความจริงของสัจจะเนี่ยเข้ามาสอนอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนสามารถเข้าใจความจริงของสัจธรรมว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะดินเพราะน้ำเพราะไฟเพราะลมเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย หนึ่งมีตา สองมีหู สามมีจมูก สี่มีลิ้น ห้ามีกาย อย่างเนี้ย เข้าใจว่าอ๋อ ดินน้ำไฟลมประชุมกันเป็นตานี้จึงมีการเห็นอย่างเงี้ย พอมองออกว่ามันเป็นเพียงแค่ดินน้ำไฟลมนะ ประกอบกันเป็นตาหูจมูกลิ้นกาย นะไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแบบนี้ ควรที่จะศึกษาให้ยิ่งๆขึ้นไปนะโดยความเป็นขันธ์ห้า เหมือนมองว่าอ๋อดินน้ำไฟลมประชุมกันเป็นกายนี้มีตา ตามองเห็นการมองเห็นได้นี่แหละ ชื่อว่าจักขุวิญญาณ มีวิญญาณเกิดขึ้นมาพร้อมกับดินน้ำไฟลมอย่างเงี้ย คือตา นะดินน้ำไฟลมประกอบกันเป็นหู หูสามารถได้ยินเสียงได้ นะมีโสตวิญญาณเกิดขึ้นมาเนี่ย ดินน้ำไฟลมประชุมกันเป็นตาหูจมูกลิ้นกาย พอมีการเห็นพอมีการได้ยินพอมีการได้กลิ่นพอมีการ รับรสชาติ มันจึงมีความรู้สึกคือสุขมั่งทุกข์มั่งเฉยๆมั่ง จึงมีความจำจำเรื่องที่ตาเห็นจำเรื่องที่หูได้ยินอย่างเงี้ย จึงมีความคิดคิดว่าอ๋ออย่างนี้นะ อย่างนี้คือสีแดงอย่างนี้คือสีเหลืองอย่างนี้คือสีเขียว จำว่าอ๋อนี่คือความรู้สึก สุขทุกข์เฉยๆ คิดว่าอ๋ออย่างนี้เป็นสุขนะถ้าอย่างนี้สุขกว่าอย่างเงี้ย คิดว่าอย่างนี้ดีคิดว่าอย่างนี้ไม่ดี อย่างเงี้ย ก็เพราะมีตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละที่เป็นดินน้ำไฟลม พาให้คิด นะ เหมือนกับเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ชวนให้คิดว่าอ๋อ นะสิ่งนี้สวยสิ่งนี้งามสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้ไม่เพราะ นะ สิ่งนี้ฟังแล้วดีสิ่งนี้กินแล้วรสชาติอร่อยสิ่งนี้ไม่อร่อย นะก็เพราะมีกายนี่แหละพาให้คิด นะ ในขณะเดียวกันก็มีกายนี่แหละนะพาให้เห็นพาให้ได้ยิน ควรเรียนรู้ขันธ์ห้าให้ยิ่งๆขึ้นไป ให้เข้าใจว่าอ๋อกายที่ไม่ใช่เราคือดินน้ำไฟลมนี้นะไม่ใช่เราแล้ว สิ่งที่ไม่ใช่เรายิ่งๆขึ้นไปคือความรู้สึกคือเวทนาก็ไม่ใช่เรา นะ สัญญาคือความจำก็ไม่ใช่เรา สังขารคือความคิดก็ไม่ใช่เรา วิญญาณคือการรับรู้อารมณ์ก็ไม่ใช่เราพูดง่ายๆแต่เพราะความไม่รู้ความเข้าใจความไม่เข้าใจตามความเป็นจริงนี่แหละ จึงมีความเห็นว่าเป็นเรา เรียนรู้แยกแยะความเป็นขันธ์ห้าอย่างนี้ให้ได้นะ แยกแยะทำความเข้าใจ แยกแยะทำความเข้าใจ นะ ดินน้ำไฟลมนี้คือรูปขันธ์ นะ พอดินน้ำไฟลมนะประชุมกายนี้เป็นรูปขันธ์แล้ว นะ มีตาหูจมูกลิ้นกาย ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยไปกระทบสัมผัส จึงมีความรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้าง เป็นเวทนา พอไปกระทบสัมผัสจึงมีการจำเรื่องราวของตาที่เห็นเนี่ย จำเรื่องราวของหูที่ได้ยินเนี่ย จำเรื่องราวของจมูก จำเรื่องราวของลิ้น จำเรื่องราวของกายเนี่ยที่สัมผัสเนี่ย จำเรื่องราวของใจ นะ ในขณะเดียวกันนี่คือสัญญาขันธ์อย่างเงี้ย พอมีการกระทบสัมผัสจึงมีการคิดอย่างเงี้ย เพราะมีสิ่งเหล่านี้เองนะ มีสิ่งเหล่านี้เอง ที่ชื่อว่านะ ดินน้ำไฟลมมั่ง ที่ชื่อว่านามนะ คือเวทนาสัญญาสังขารเนี่ย นะ เป็นต้นบ้าง จึงมีวิญญาณเกิดขึ้น จึงมีการรับรู้ พูดง่าย เพราะนามธรรมกับรูปธรรมเหล่านี้นี้เอง จึงมีการรับรู้นะ ให้ได้เห็นให้ได้ยิน นะ ให้ได้กลิ่น ควรเรียนรู้ทำความเข้าใจขันธ์ห้าแบบนี้นะ พอเราเรียนรู้ทำความเข้าใจขันธ์ห้าแล้ว เราจะสามารถใคร่ครวญ นะ หรือเราจะสามารถเห็นนะ ว่าเพราะเราไม่รู้จักขันธ์ห้า มันจึงมีความทะยาน คือทะยานอยากในขันธ์ห้าอยู่เรื่อยๆ เพราะเราไม่รู้จักรูป ไม่รู้จักเวทนา ไม่รู้จักสัญญา ไม่รู้จักสังขาร ไม่รู้จักวิญญาณ เราจึงมีความเป็น คือเป็นรูป เป็นเวทนา เป็นสัญญา เป็นสังขาร เป็นวิญญาณ พอเราแยกแยะขันธ์ห้าอย่างนี้ได้แล้ว ให้เรียนรู้นะ ขันธ์ห้า ผ่านอริยสัจสี่ว่า เพราะขันธ์ห้าคือทุกขสัจจะเป็นของควรกำหนดรู้นี่เอง ที่เราไม่เคยกำหนดรู้มาก่อนเลย จึงมีตัณหา ในขณะเดียวกันขันธ์ห้าเป็นของควรกำหนดรู้ที่เราไม่เคยกำหนดรู้มาก่อนเลยเนี่ย เป็นเพียงแค่ขันธ์ห้าที่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา แต่ขณะใดก็ตามเรานะ ไม่ได้กำหนดรู้ เราไม่ได้เรียนรู้ จึงมีตัณหา พาให้เราเป็นขันธ์ห้า มีตัณหาเป็นตัวทะยานไปให้เราเป็น ให้อยากเป็นนะ อยากได้ขันธ์แบบนี้ อยากได้สุขเวทนานะ อยากได้ความจำดี คือความจำรูป จำเสียง จำกลิ่น จำรส จึงสร้างสถานการณ์ที่ดีขึ้นมาเพื่อให้จำดี อย่างเงี้ย อยากได้รสชาติที่ดี อย่างเงี้ย อยากได้ความคิดที่ดี จึงสร้างสถานการณ์ให้มันคิดดีขึ้นมา อยากมีวิญญาณที่ดี จึงเอาตาเนี่ยไปดู เอาหูไปฟัง ไปเที่ยว พูดง่าย เพราะอยากได้วิญญาณที่ดีนี่เอง นะ ในขณะเดียวกัน ความทะเยอทะยานหรือว่าตัณหาตัวนี้แหละ เพราะความไม่รู้จักนะ ไม่รู้จักขันธ์ห้า คือทุกขสัจจะนี่แหละ จึงมีตัณหา เรียนรู้อริยสัจให้มันยิ่งๆขึ้นไป